สวัสดีครับ วันนี้โอปอพารวยก็จะมาติดตามพระ ห้าหก นะครับ มาฟังสถานการณ์ว่าเลขพระ ห้าหก มีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมยังไงนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆคลิปดีๆตัวเลขดังๆนะครับผม ตอนนี้โอปอพารวยก็ได้มาถึงบริเวณวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอพระอาจารย์นะครับผม พระอาจารย์เพิ่งได้ ไปทำธุระมาข้างนอกครับ เหมือนไปเอาหวยอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เดี๋ยวเรามารับชมด้วยกันเลยนะครับ เชิญครับ
อ๋อ
แต่กับมันสิเปลี่ยนเนี่ยสิบเก้าเนี่ยแต่มันเปลี่ยนเป็นแต่สองเก้าเท่านั้นแหละ
อืม
อ๋อค่ะ
ตอนนั้นที่เขามัดไป
มัน มันมัน
สิบเก้าว่าเจ้าค่ะ
เออ กับสิเปลี่ยน
คันมีตัวเปลี่ยนเนาะ
เปลี่ยนแค่สิบเก้าเป็นสองเก้าเท่านั้น
อ
ค่ะ
แต่ว่า
ืม
ไปเฮ็ด
นั่นก็คือเก้าหมด
ไปเฮ็ดเอามื้อเช้านี่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
ได้สองเก้าตัวเดียว
เออเพราะว่าตอนมาสิเว้าให้ฟังว่าสิบเก้า
อืม
ตอนมาว่าสิบเก้าบัดนี้ ญาติกับมันเป็นสองเก้าเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวเข้ามา
โอ้จากสิบเก้าย่านเป็นสองเก้าเนาะครับปู่
เจ็ดหนึ่งสามนี่ก็ยังคือเก่าอยู่
เจ็ดหนึ่ง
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 เจ็ดหนึ่งสาม
สาม
สามยัง
สาม
คือเก่าเนาะ
คือเก่า
ค่ะ
แต่ว่ามันสิเปลี่ยนแน่จ้ะสิบเก้า
อืมเฮาเฮาเอาเป็นว่าเพิ่ม
สิบเก้า
เป็นสองเก้า
เพิ่มอีกเป็นสองเก้าเนาะค่ะเพิ่มขึ้นจากตัวหนึ่งเนาะ
เป็นสองเก้าเพราะว่ามาเคลื่อนเนี่ยมาตั้งเจ็ด ก็เลยย่านว่ามันมันสิแม่นเจ็ดเป็นสองเก้านะ
เพิ่ม เพิ่มสองเก้าอีกนะครับคุณเนาะ
แม่น เพราะว่ามันมาผิดสังเกตมาเคลื่อนนี่แหละ
โอ
อืมเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ
ก็เล้ยคิดว่ามัน มันมันมาเป็นแปลกๆอยู่ก็เลยคิดว่ามันสิขึ้น เป็นสองเก้าล่ะ
เป็นแปลกๆเมื่อคืนนี้
อืม
อืม
แล้วรถตามหันเลย
สิเพิ่มเนาะค่ะเนาะอัน
บอกมีพลาด
งวดงวดที่แล้วนี่
บ่มีพลาด
อันอัน ตัวตัวรอบแรกนี่เจ็ด
หนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
อืม
กับหนึ่งเก้าเนาะค่ะ
เพิ่ม
บานเฮาขึ้นตัวหนึ่งเป็นสองเก้า
เพิ่มมาอีกเป็น
เพิ่ม
แม่น
สองเก้าอีกตัวหนึ่ง
อีก อืมค่ะ
เมื่อคืนนี้เป็นบ่ค่ะว่า
แน่นอนว่าสันอาจารย์ว่าจัดเลยสองเก้า
แม่นอยู่เนาะค่ะเนาะ
อืม
แม่นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะตามมันเลยล่ะ
อืมปูห้าหก
นั่นล่ะคิดว่าคำมันคำมันสิเปลี่ยนมันสิเปลี่ยนตัวสิบเก้าเป็นสองเก้าอย่างเดียวเลยนั่น
ปู่ห้าหก
คิดว่าทำมันล่ะ
ตัวสองเก้านี่ได้มาเมื่อคืนนี้เนาะค่ะปู
แต่แต่ว่าอันตัวบนเนี่ยมันยังคือเก่าอยู่นะ
ปู
ที่ที่ที่ปู่ฝันว่าได้จับกบเหรอครับ
เจ็ดหนึ่งเก้าก็มี ค่ะสิมีตัวเพิ่มนะคะ
อันเพิ่นนิมิตฝันได้จับกบติ
ปู่ปู่ปู่ฝันว่าได้จับกบแม่นปะที่
ฮะ
ที่ที่
สิตีเป็นหนึ่งเก้า
ที่เจ็ดหนึ่งสามเนี่ยครับ ที่ปู่ฝันว่าได้จับกบงวดที่แล้วปู่เล่าให้ฟังนะครับ
แต่ตอนอันเนี้ย
ครับผมฝันฝันดีป่ะปู่
ที่ปู่ฝันไหมค่ะ
ฝันนะครับปู่ปู่ปู่ฝันไหมครับปู่ฝันดีบ่
เอา ก็ว่าเคยอะไรล่ะมาเครียดเนี่ยนะกับนั่นเออแต่ก็เลยว่ามันเปลี่ยนตัวนี้แหละ
บ่ โอ
ก็เลยจะว่ามัน้เปลี่ยนตัวนี้นะ
อื
ครับครับครับ
ม
ก็ว่ามันมันฝันดีคักแต่ละมาเครียดก็เลยว่ามันเปลี่ยนมันสิขึ้นนะนะ
เอ
บ่โอ
เออก็เลยว่า
า
้
เรียกมันสิขึ้นนะ
ครับครับปู่
อ๋อ
มัน
มั่นใจ
ปู่
บ่เปลี่ยน
เนาะ
ปู่ฝัน
ดอกแต่ว่ามันสิขึ้น
อ
เข้าใจแล้วครับปู่
ืม
ก็เลยบอกว่ามันสิขึ้นก็เลยว่ามันฝันดีอยู่
ครับผม อ
อืมื
ม
โอ้คือคือปูให้หนึ่งเก้านะครับเนาะ
แม่น
แล้วก็ก็คิดว่าเลขสิขึ้นก็เลยให้เป็นสองเก้า
แม่น แม่น
ครับ
โอ้ครับผม
มาฝันมาเคลื่อนก็ว่าสิว่ามันจะเป็นสองเก้านะ
ฝัน
ครับผม
อัน
สิมานั่ง
พ่อเว้าความฝันให้ฟังหน่อยนะ
นั่งเบิ่งว่าสิว่าเขาจุดบั้งไฟเนี่ยเขาจุดบั้งไฟ
เขาจุดบั้งไฟบ่ครับปู่
เออบาดนี้ตกเบิ่งฝันว่าเขาจุดบั้งไฟบัดบั้งไฟแบบนั้นจะลงคือจักสิมาถือเจ้าของแต่ว่ามันสิถือไม่เป็นใครก็จังมันเป็นพวกมาไล่อีหยังเนี่ย
ฝันว่า
ครับ
มาตกใจนะว่าแม่นบั้งไฟแบบนี้มันเป็นก็จังพวกมาไล่อัน
โอ้เว
ก็เป็นดอกไม้นะ
เวลา เวลามันล่ม
มาตกใจ
มันเป็นคล้ายๆพวงมาลัย
อ่าก็เลยเข้าใจว่าแต่มันสิขึ้นมันจะขึ้นตัวเดียวนี่แหละเนี่ยแต่ว่าอัน
อื ม
เขาเนี่ยคือจังมันยั่งแล้วล่ะเลขล่างเนี่ยเลขล่างสิก็เลยบอกว่าสองเขาเนี่ยนะ
สองเก้าเนาะค่ะอืม
มันเปลี่ยนแค่นั้น แต่ว่าบนมันบ่เปลี่ยนดอก
ครับ
อันเจ็ดหนึ่งสามมาเวลามันสิเปลี่ยนแต่แค่สิบเก้าเป็นสองเก้า
อันเจ็ดหนึ่งสามนี่ปูฝันคือกันบ่ครับ
แม่นที่ปันมาแค่นี่นะ
ฝันจังไดจังว่าได้เจ็ดหนึ่งสามขออนุญาตถามครับฝันจังไดจังไดจังไดเจ็ดหนึ่งสามครับผมฝันนะ
เจ็ดหนึ่งสามนี่คือมันอยู่ตลอดเลย
โอ
อืม
้
เออตัวนี้คืออยู่ตลอดเลยแต่ว่าที่มาเชียงแต่ตัวล่างมันนี่แหละ
อยู่แล้ว
โอ้
อืม
เออมาเชียงแต่ตัว
บ่แน่ใจจะตัวล่าง
แมนเชียงแต่ตัวล่างมันนี่แหละแต่ว่าตัวบนนี่ว่ามันอยู่ตลอดอยู่ตลอดอยู่ตัวบนคนมาหาไม่ออกมาหาพากันทั่วมาหาครับ
เอานี่เลย
เอาแต่อันเจ็ดหนึ่งสามนี่แหละตัวยังให้เลย
โอ้ยืนอยู่แล้ว
ยังให้เลยยังให้เลยนะ
เจ็ดหนึ่งสามนี่ยืนพื้นเลย
อืม
ปูไอ้ปูเขามาจากงวดแล้ว
ถ้าเจเว้าให้แม่ว่าฟังชื่อน้ำอยู่เรื่อยๆนี่
ครับ
บางคนก็ให้เป็นตะคือกระเด็นให้ว่าหกวางวันอาหารบอกว่าเอาเลยหกหกล่างมูเจ้าเอาเลย
ครับผม
เออมูเจ้าจะมักตัวใดแม่เจ้าใช้
เดี๋ยวจับใส่
แต่ว่าก็เลยว่ามันจะเป็นหาหกหกหา
ครับ
หรือหกเก้านี่ละงวดว่าหัน
ครับผม
มันจะมาเขา
โอ
อันศูนย์หาอันศูนย์หาเนี่ยก็ว่าคนฟังว่ามันเป็นหาศูนย์
้ อืม
เออมันเป็นหาศูนย์ถ้าโดยมากแล้วมันจะมาเขาตารางลาย
ครับ ส่วนมากเขาเรียกล่าง
โอ้ส่วนมากจะเข้าล่างเนาะอืม
เออ โดยมากสองสามเสียเด้
ครับผม
เออสองสามเสียผ่านมาเนี่ยมันมาเขาตารางลาย
โอ
อืม
แต่บนบ่
้
เขาสามงวดเลย
ใครเขาปานใด โดนๆมาเขาเจอหนึ่งบนแต่ว่าล่าง้นี่
โอ
เอาอยู่เรื่อยอยู่
เอาอยู่เรื่อยเนาะค่ะปู่
อืมอืม
โอ้
จากปากสูตรหาลงไปน่ะ
ค่ะ
ก็แม่นคือกันก็ล่างเข้าล่างอีกคือกัน
ตัวล่างเนาะ
อืม
เออก็เป็นล่างคือกัน
สี่งวดละมั้งครับปู่นี่
โอ
บัดมาหาศูนย์หานี่แหละมาล่างอีกหาหกก็ยังมาล่างอีก
้
ครับผม
แม่นหาหกมันออกล่าง
มันมาล่างตลอดอยู่แต่ว่าบน
งวดนี้ก็สิมาสองเก้าล่างอีกเตี้ย
แม่นแต่ว่าบนบ่ใครบ่ปานใด
ครับผม
เออบนบ่ปานใดแต่ว่าล่างนี่เข้าเรื่อย
ครับ
อืม
เข้าอยู่บ่เซากันไกลๆนี่เป็นโยมเพิ่นก็พากันโทรเข้ามาถามซุมอยู่ไกลก็พากันเข้ามาหา
ครับผม
ก็บอกให้ฟัง
อืม
พากันมาจากวัดแล้ว
นะครับ
มาได้จากวัดแล้ว
ค่ะ
วัฒมาเลยครับมามาวัดอาจารย์มาไกลเนาะ
หาตัวเดียว เออ
มาแต่พูนน่ะอุดร
อืม โอ้ส่วนมากเลขอาจารย์ที่เขาล่าง
อ๋ออ๋อ
ครับผมมากี่เขาล่างเนาะ ครับผม
ว่าหันไปนอนศาสตร์ไปเอานั้นมาให้สร้างเพิ่นซุมสร้างเพิ่นสิเข้ามาเฮ็ดเจดีย์ต่อ
อื
อืม
เดือนหน้า
มครับ
ปู่กำลังสร้างเจดีย์
สิใส่ซุ้มใส่ซุ้มประตู
อื
โอ้ค่ะ
ม
สิใส่ซุ้มสร้างก็เลยบอกให้เตรียมอิหยังไว้ให้เขา
แสดงว่ามีโชคมีลาภหลายตัวนี้เนาะ
ครับ
แสดงว่าคนมีโชคมีลาภหลายเลย
คนถือเลขน้ำลายเนาะ
โอ้สี่งวดสี่งวดแล้วมั้งครับ
โอ้
อืม
เลขไม่เยอะค่ะเอาเป็นแนวทางกันค่ะเด้อพี่น้อง เอฟซี
คือ
ก็ได้
ฝันเห็นเพิ่นจูดบั้งไฟขึ้น
แม่น
อ่าไปแตกทั้งฟ้า
แม่น
บัดนี้
แต่ว่าบั้งไฟลงมามันมันบ่แม่นบั้งไฟมาตีเข้าบาดนี้มันเป็นพวงมาลัย
เออ เออเป็นพวงมาลัยหล่นลงมาแทน
เป็นมาลัยเออ เออลงมาใส่แบบนี้ก็เลยเข้าใจว่าเอาอันนี้มันยั่งแล้วล่ะแต่ว่าอีกอันหนึ่งมันสิเปลี่ยนเท่านั้นล่ะเออ
อืมคือขึ้นจักโตเนาะ
อันนี้คือ มันสิเปลี่ยนเท่านั้นนี่ใครไปก็ทักมาถามมันมาอีกก็ได้ชั่วความแน่นอนมั่นใจ
เออ
อยู่
ค่ะ
ฟังก็ได้
เออ
อืม
มาอยู่แล้วต้องลูกต้องหลาน
แต่ว่านั่นเคยเจ้าเคยทักกันมาหาข้อยอยู่ว่าเจ้าบ่แม่นบ่
ครับ
ค่ะถามถาม
ทักอยู่ครับปู่
แม่นนี่แหละ
ปูอยู่ค่ะ เห็นปูเขาดู
เห็นปู่ไปทำขันน้ำมนต์นะนะ
อาเอออัน
เจ้าแม่ อยู่ไสมื้อเช้า
มันอันนั้นข้อยเฮ็ดเล่นซื่อข้อยไปอั่นศาลปู่ไปตบปะท้ายไปตบปะท้ายมื้อมื้อนั้น
อืม
ครับ
แล้วก็ได้เฮ็ดให้ซุมอันนี่เพิ่นเบิ่งซื่อๆข้อยก็บ่รู้จักดอกว่าแม่นโตหยังข้อยก็เฮ็ด
โอ้
เพิ่นเบิ่ง
อ๋อ
โอ้แปลเอาเนาะเลขขันน้ำมนต์
ซื่อๆเพิ่นก็พากันเบิ่งซื่อๆเพิ่นก็บ่รู้จักคือกันน่ะ
ครับ
ไอ้ที่แน่ๆกับตัวนี้แหล้วเนาะ
พากันไปตบปะท้ายมันก็เลยเฮ็ดให้เบิ่ง
ถ้าเป็นบ่มานี่พลาดเด้อนี่
พลาดแหละครับ
น่า
อ่าได้เนาะ
ถ้าไม่มาก็พลาดเลยครับ
ถ้าไม่มาก็พลาดนั่นเนี่ย
แมนครับเพิ่มมาสองเก้า
เออ เออ
เพิ่มเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่มเกือบเนาะปู
นั่นแหละ นั่นแหละครับนั่น
อืม
นั่น
เกือบบ่มาเนาะเกือบพลาดเนาะค่ะ
อืม
ค่ะตัวเพิ่มเป็นสองเก้านะคะ
จะละมันแม่นคักแล้วล่ะ
ครับ
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ้าทันล่ะ
อืม
หนึ่งเก้ากับสองเก้านะคะตัว
เป็นตัวอื่นเป็นไป
เน้นล่าง
เพิ่มก็จะ
บ่ได้
เลย
เป็นสองเก้านะคะ
คือตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นครับผม
ค่ะผู้ใดมากระจัดเนาะค่ะทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะคะ
อ่ะอาตมาแล้วไปเดี๋ยวก็จะได้เตรียมให้หาตังค์อีกกัน
ค่ะ
ให้ตังค์เพิ่นเข้ามาอีกกัน
ครับ
อ๋อให้ส่งซะ
จะได้คุยกันกับตังค์อีกกัน
ครับผม
ราคาเฮ็ดกัน
ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่ห้าหกนะครับ
ผู้สั่งนะครับ ผู้เฮ็ดอีหยัง